โสพลพิสุทธิวงศวงรองผู้ว่ากทมบอกมาในรายละเอียดน,นะครับกอทมประกาศปิดสถานที่ชั่วคราว8ประเภท14วันอย่างที่เราพอจะทราบนะครก็อย่างเช่นอาบอบนวดยกเว้นพวกที่อยู่ในสถานพยาบาลที่มีนวดแผนโบราณอะไรนี้ยังได้อยู่นะครับพวกอบไอน้ำโรงหนังโรงละครฟิตเนสสนามมวยสนามกีฬาสนามม้านะฮะมีคนถามถามว่าเอ๊ะถร้านอาหารทั่วไปนะร้านอาหารทั่วไปหรือว่าสตรีทฟู้ด นะเปิดได้หรือเปล่านะถ้าลองพู้ว่าก็บอกว่าพวกร้านอาหารทั่วไปสตรีฟู้ดเนี่นะฮะเป็นพื้นที่เปิดไม่แออัดไม่เข้าขายสถานประกอบการนะตามประกาศของกอทมอยังขายได้ตามปกติยกเว้นถ้าร้านคุณขายอาหารแล้วมีเหล้ามีการแสดงดนตรีเต้นรำมีคาราโอเกะอย่างนี้ต้องปิดนะสนามกีฬาที่โล่งไม่เบียดเสียดสนามกีฬาที่โล่งไม่เบียดเสียดเปิดได้ แต่สนามกีฬาที่ปิดชั่วคราวเพราะมีความเสี่ยง